สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องขุงขิงอีกเช่นเคยเย้ วันนี้หนูจะรีวิวเกี่ยวกับขนมที่แม่หนูไปซื้อมาจากโลตัสสองอันนี้ซึ่งหนูแกะกินแล้ว แล้วอันนี้มันคือขนมช็อกโกแลต ก้อนหินมันมีทั้งหมดเออหกสี มันมีทั้งหมดหกสี มันจะมี เออ สี ดำค่ะ อันนี้อันที่หนึ่งดำอันที่สองขาวอันที่สี่แดงอันที่ห้าฟ้า อันที่ หก อันที่หกเนื้อ เดี๋ยวนะหนึ่ง อ๋อฟ้าโอเคหมดแล้ว ซึ่งหนูจะมาลองชิมให้ดูนะ อันนี้ก้อนสีขาว อันนี้ก้อนสีขาวนะ นี่ นี่ก้อนสีขาว นี่คือก้อนสีขาว อืม ช็อกโกแลต อู้ลืมบอกไปมันมีสีม่วงด้วย สี สีเขียวก็มีนี่เดี๋ยวจะกินสีเขียวให้ดูนี่อันนี้สีเขียว นี่สีเขียว อ่า เดี๋ยวกัดสีเขียวให้ดูนะแล้วจะรู้ว่ามันเป็นช็อกโกแลตจริงๆ ครับ อืม ช็อกโกแลต อร่อยอร่อยมากๆ โอ้มีสีชมพูด้วย นี่สีชมพู นี่คือสีชมพูเดี๋ยวกัดให้ดู อืม ช็อกโกแลต เอาล่ะแล้วมาดูที่ขนมรีวิวต่อไปนี่ เออใครมีกรรไกรบ้าง ใครมีกรรไกรมีใครมีกรรไกรบ้างส่งมาให้หน่อย เรียกใครอ่ะ ปั้นไก่ ใช้นี่แทนนะเอ๊ะ อะ เอ๊ะนี่มันเออ ปันไก่สำหรับตัดสายยางนี่นาเนี่ยมันปันไก่สำหรับตัดสายยางนี่นา แต่ไม่เป็นไรใช้ใช้ไปก่อนก็แล้วกัน อู้ตัดดีมากเลย เอาไปเก็บได้แล้ว อู้ หอมมาก หอมมากเลยอ่ะทุกคน นี่เดี๋ยวจะลองชิมสีม่วงให้ ดิ้งดิ้งนี่สีม่วง อันนี้สีม่วง ดึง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 สีม่วง มันมีรสชาติแบบว่า อืม หอมองุ่น ด้านในหอมองุ่น ด้านนอก ด้านในหอมองุ่น จะบอกว่ารสชาติมันด้านในออกองุ่น ด้านในกลิ่นกลิ่นออกองุ่น ด้านนอกกลิ่นแป้ง เนี่ย แล้วต่อไปสีเขียว ยื้อสีเขียวเหมือนมะนาวมากเลยอ่ะ ข้าง ข้างนอกมีแต่แป้งอ่ะ อืมกลิ่นมันเหมือนแบบมะนาวมะนาวอ่ะ กลิ่นมันเหมือนแบบมะนาวมะนาวอ่ะ นี่กลิ่นมันเหมือนแบบมะนาวมะนาวแล้วข้างนอกก็มีแต่แป้ง อืมรับได้ อืม เขียว ส้ม ต่อไปส้ม กลิ่นแป้งมาก ข้างข้างในเป็นส้มข้างนอกเป็นแป้ง นี่ข้างใน อร่อยมากนะ จะบอกว่ามัน มีทั้งหมดสามสีอ่ะ มันมีทั้งหมดสามสีที่จริงมันมีทั้งหมดสี่สีแต่ว่ามันมีทั้งหมดสี่สีมันมีสีเขียวม่วง ส้มแล้วก็แดงแต่ว่าแดง แดงในห่อนี้ไม่มี หมดแล้วสำหรับขนมรีวิวในวันนี้วันนี้หนูก็จะมา หนูก็แค่มารีวิวขนมเท่านั้นเองสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็ก็อย่าลืมกดไลค์ให้หนูด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย